คุณเห็นอะไรในผักผลไม้ที่มีประโยชน์เหล่านี้ไหมอ่ะลองดูใกล้ๆไม่เห็นนะดิงั้นซูมเข้าไปอีกมีสิ่งปฏิกูลสารเคมีและเชื้อโรคที่เรามองไม่เห็นการล้างผักและผลไม้ด้วยน้ำเปล่าแค่แช่แช่จุ่มๆหรือชะแรงๆซึ่งก็ดูเหมือนจะดีแต่ก็อาจยังไม่ปลอดภัย100%เเพราะสิ่งสกรปรกก็ยังไม่หมดไป ไม่ต้องห่วงวันนี้มีตัวช่วยให้คุณล้างผักและผลไม้ได้อย่างปลอดภัยด้วยผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้จากกิฟฟอรีนที่ผ่านการรับรองมาตรฐานฟู้ดเกรดจากอ,อยอ re, ซึ่งใช้สารทำความสะอาดจากธรรมชาติ100%เพียงแค่3าขั้นตอนง่ายๆเทผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้จากกิฟฟอริน2ช้อนโต๊ะต่อน้ำสะอาด5ลิตรแช่ประมาณ5นาที ด้วยน้ำสะอาดไหลผ่านอย่างน้อย30วินาทีก็ปลอดภัยชัวร์วิธีนี้จะช่วยให้ผักและผลไม้สดสะอาดน่ารับประทานมากยิ่งขึ้นตอนล้างก็แฮปปี้ตอนทานก็สุขภาพดีไอเทมแบบนี้ที่ต้องมีไว้ติดครัวผลิตภัณฑ์ล้างผักและผลไม้จากกิฟฟอรีน